สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องครัวนายเอกอ่า วันนี้เรามีเมนู ลวกจิ้มสไบนางนี่ นุ่มๆกรึบๆครับผม นุ่มๆกรึบๆอันนี้เราลวกจิ้มนะครับไม่ได้ยำไม่ได้ก้อยนะครับเราเราเป็นลวกจิ้มมาลวก นี่แจ่ว วันนี้เราทำแจ่วแจ่วเปรี้ยวเนาะไม่ได้ทำแจ่วขมนี่ได้ต้มมาด้วยอ่าเห็นไหมอืม อืมได้ต้มด้วยนี่นี่นี่ต้มเนื้อ ต้มแซ่บเนื้อเห็นไหมอืม อืมอืม โอ้โห มีหมูยอนะครับมีหมูยอเหลือ เหลือจากในตู้เย็น <laughs> เอามาทำลายซะเนี่ยผักแก้มเราเหมือนเดิมเนาะไม่ต้องอะไรมากมาย ก็ เหมือนเดิมครับผมก่อนรับชมรับดูนะครับก็ อยากจะฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่กำลังรับชมอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปดีๆเมนูเด็ดๆนะครับจากครัวนายเอก <laughs> ก็ ไม่ต้องพูดเยอะครับเอาเลยครับผมไปกันเลยครับอี มา เจ้า เดี๋ยวขอสดน้ำก่อน ว้า ไปเลยไปเลย สไปนาง ใส่เข้าไป อืม อืม อืมน้องผักอืม ผักอร่อยมาก อืม หมูยอ อืม อืม ตอนนี้ ผักอันนี้ขาดไม่ได้แล้วแรดิต <laughs> อร่อยกรอบ อืม อืมมาสดเนี่ยอืมต้องยกถ้วยมาเลย <laughs> อืม อืม มาแล้ว อืม โอ้อิน กรุบกรุบอืมอืมอืม วันนี้อาจจะฟัดนิดหน่อย ไม่สบายครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยอืม อืม อืม ครับอืมอืมฮะ อืม อืม <laughs> ไปครับ อืม อืมหอมแดง อืม อืม จมูกโล่งว่าไป อืม อืม เนี่ยครับตัวนี่สบายนางเราเนี่ย อืม ตัวสไบนางเราน่ะ เอาไปลวกนะครับลวกแค่พอสะดุ้ง เนาะ ตัวเนื้อมันนะมันจะได้ ตัวเนื้อมันจะได้เอ่อ ไม่หดมันจะอยู่ทรง เนาะ ถ้าลวกมากไปมันจะ ลวกเขาเรียกอะไร เรียกไปต้มอ่ะถ้าเกิดไปต้มมันจะหด มันจะเหลือเล็กนิดเดียวเหมือนปลาหมึกอะครับ อืม อืมนี่เอาไปลวกแค่พอสะดุ้งก็พอ มันจะกรึบกรึบ อืมอืม อืม คือ ตัวสไบนางมันจืดอยู่แล้วเนาะถ้าเผื่อใครอยากมีรสชาติ เทคนิคของผมอะ เทคนิคของผมอะครัวนายเอกอะ ใส่เกลือลงไปในน้ำ ต้มให้มันเดือด แล้วก็ลงไปลวกมันจะพอมีรสชาติของเกลือเค็มๆมาหน่อยนึงอืม แล้วแต่นะ สูตรใครสูตรมัน แต่ของผมก็ ใส่เกลือไปนิดนึง ไม่ก็ใส่น้ำปลาลงไปได้เลยครับอืมใส่น้ำปลาลงไปด้วยก็ได้ เพราะมันมีรสชาติใส่ใส่น้ำปลาแทนเกลือไป พอมันมีรสชาติหน่อย เพราะเนี่ยคือมันจืดไปเลยไงตัวสไบนาง แล้วแต่คนครับเทคนิคใครเทคนิคมันอืม อืมอืมมีแมงมีแมงอืมมีแมงอยู่ อืม อืม มีแมงทอด แมงสดิ้ง <laughs> กรอบๆอืม อืม อืมนี่ครับนี่เห็นไหม อืมตัวน้อย อยากกินตั๊กแตนทอดนะ ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี มีก็แพงแพง อืม โอ้ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะครับอืม น้ำมูก อืมฟุดฟัดฟุดฟัดเสียงบัด อืม มา วันนี้ก็ได้เท่านี้ครับผมด้วยที่ว่า ไม่ค่อยสบายด้วยเนาะอืม เลยกินได้ไม่เยอะก็ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ แต่ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมเนาะพยายามหาเมนูดีๆเด็ดๆเมนูใหม่ๆมานำเสนอนะครับเพื่อไม่ให้ ขาดช่วงขาดตอนนะครับเดี๋ยวจะคิดถึงกัน <laughs> อ่ะ แต่วันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับผมโดยว่า ไม่สบายเนาะเออ ไม่ได้เป็นอันนั้นนะตรวจไปแล้ว <laughs> ไม่ติดไม่ติดตรวจไปแล้วไม่เป็น <laughs> อืม ก็ สุดท้ายนี้ก็ ขออนุญาตนะครับรบกวนฝาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่ แจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปดีเมนูเด็ดจากครัวนายเอกของเรานะครับผม ก็ มีอะไรแนะนำนะครับติชมนะครับ หรืออยากจะให้ทำเมนูอะไรเสนอเมนูแบบไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ กับผมครัวนายเอก ขออนุญาตไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย